ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มาเก็บเห็ดอีกแล้วครับ เดือนตุลาครับ เดือนตุลาวันที่ 18 ยังมีเห็ดอยู่ครับ นี่ เห็ดปวก เห็ดปวกหยังเกาะ เห็ดปวกน้ำแก่งบ่ เห็ดปวกน้ำแก่งครับ นี่ว่าเก็บได้แล้วครับ
เห็นแล้วบ่ ใช่ของหลวง
เบิ่ง
มันเอา เห็นไหม
นี่ ที่ทางนี้เรา
เนี่ย มันอันนี้มันเอาไม่ได้
นี่ เดี๋ยวมันก็อยู่ในมือ นี่ครับ
นี่ดูถุงนี่
ครับ ใส่
นี่จะถ่ายมัน
นี่ครับ หาไปอยู่ป่าไผ่เฮานี่แหละครับ ป่าไผ่ที่ถางต้นไม้น้อยก็แล้ว ก็เหลือแต่ต้นไผ่ นี่ มันใกล้สิเน่าแล้ว หาไปนำกันอีกบ่ครับ ถ้าท่านผู้ชมมาเก็บเห็ด มาหาเห็ด นี่ครับสถานที่ แต่ก่อนก็เป็นป่า ป่ารก ถากถางต้นไม้ออก ต้นไม้น้อยๆ ก็เหลือแต่ต้นไผ่ ป่าไผ่ครับ พากันมาเก็บ ทดสอบลองเบิ่งว่าในช่วงนี้มันสิมีเห็ดบ่ แต่ว่าเห็ดมันออกแล้ว บางแห่งนี่เห็ดก็เน่า เฮาบ่ได้มาเก็บมัน ถ้าเห็นคือสิตื่นเต้นนะครับเนาะ ตอนนี้ก็หาไปนำกัน อดรนทนอีกสักนิดหนึ่งครับ หาไปนำกัน ทางนั้นบอกว่าเห็นเห็ดอีกแล้วสองดอก พาท่านผู้ชมไปเบิ่งแหน่ ท่านผู้ชมก็บ่ทักให้แหน่ว่าเห็น บางเทื่อผู้ถ่ายนี่ก็บ่เห็นครับ ใช่ล่ะ
มันเกิดห่างๆ ค่ะ มันเก็บไปแล้วเนาะ นึงเห็นฮอยเพิ่นเหยียบ
อ๋อ นี่
เปหมด
นี่ครับ
เขาเจ้าเก็บไปแล้วค่ะ
นี่ยัง
โอ้ มีแต่แมงไม้กินมันนี่ เห็นยังแต่ขามัน
นี่ต้องถอนเอาต้นมันนำครับ
นี่
เอาขามัน
สวยเลยค่ะ นี่ สวยเลยค่ะ สองดอกค่ะ เกิดห่างๆ ค่ะ หรือเพิ่นเก็บไปแล้วล่ะ เพิ่นห้อยเขาเจ้า
บัดผมกับท่านผู้ชมคือจะบ่เห็นบาด พาท่านผู้ชมเดินป่า เนี่ย เห็นอีกแล้ว
เกิดมาสอง
นี่ครับ โอ้ย ผู้ชมก็บ่ถ่วงมาแน่ เอาไป ไปทางพี้บาด เอาหาไป ผู้ใดบ่เคยมาหาเก็บเห็ด ก็สิเห็นตอนนี้แหละครับ
ไปกลับบ้านก่อน
เดี๋ยวหาจักดอกอีกกัน มันเกิด บ่ได้เกิดอยู่หย่อมเดียว มันเกิดเป็นหย่อมๆ ห่างๆ กัน กว่าสิได้ ใช้เวลานิดนึงนะครับ นี่แหละครับผู้เก็บเห็ด เนี่ยบ่ได้ปลูกเองเนาะ เกิดเองตามธรรมชาติ บ่ฮู้ว่ามันสิเกิดอยู่จุดใด สายตาก็ต้องมองไป กว่าสิได้ เบิ่งแม่แยกแก้วได้หลายปานใด เบิ่ง เอามาเบิ่งกันนะ
นี่ ปิยพรยังได้หลาย
อีกส่วนหนึ่งก็ อีกกระต่ายหนึ่งก็มี นี่อีกส่วนหนึ่งครับ นี่ อีกนิดเดียวครับ จะไปร่วมกัน แต่ที่นี่สิลาท่านผู้ชมได้บาด แม่แก้วมีหยังสิโป้หัวแน่
บ่ค่ะ
มื้อนี้พามาเก็บเห็ด
ไปกินแกงเห็ดปวกน้ำแกงค่ะ มื้อนี้ สวัสดีค่ะ
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม
ให้ยูทูบเบอร์ผู้สูงอายุผู้สูงวัยนี่เลยครับ เด้อ พ่อศักดิ์แม่แก้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ